นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะโมสัพพัญญุตญานะ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังอิทังปุญญภารังอุทิสสัพพสัตตนังภวันตุเตตัสสะอปรภาเคนารโทนามะสุตวา อุทปาทิตัสสาปิ ตะโยสาวกสันนิปาตาปะทะ มะสันนิ ปาเตติ ต่อจากพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระปทุมพุทธเจ้านั้นก็มีพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งทรงพระนามว่านารทะเกิดขึ้นในโลกสาวกสันนิบาตของพระนารทะพุทธเจ้ามีอยู่3คราวคราวแรกมีภิกษุแสนโกฏคราวที่สองมีภิกษุ9 ล้านโกฏ คราวที่สามมีภิกษุ8 ล้านโกฏในคราวนั้นพระโพธิสัตว์ของเราทั้งหลายได้บรรพชาเป็นฤาษีมีความชำนาญอภิญญา5สมาบัติ8ได้ถวายมหาทานแก่ภิกษุสงฆ์มีองค์พระพุทธเจ้าเป็นประธานแล้วได้บูชาด้วยดอกจันแดง และไม้จันแดงพระนารทพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ฤาษีว่าเธอจะได้เป็นผู้เจ้าในอนาคต ดังนี้พระนครที่เกิดของพระนารทพุทธเจ้านั้น ชื่อว่าธัญวดีพระพุทธบิดาทรงพระนามว่าพระเจ้าสุเมธะ พระพุทธมารดาทรงพระนามว่าพระนางอโนมาอัครสาวก ชื่อว่า ภัททสาร และ ชิตมิตรภิกษุผู้ปฏิบัติเป็นนิจชื่อว่าวาเสถะอัครสาวิกาชื่อว่าอุตราและ ภักขุณีไม้สีมหาโพธิ์ชื่อว่ามหา โสนพฤกษ์พระสรีระกายพระเจ้าพระองค์นั้นสูงได้88 ศอกพระชนมายุได้ 90,000 ปีเพราะฉะนั้นในบาลีที่พระเจ้าทรงแสดงไว้จึงมีเนื้อความว่าต่อจากพระปทุมพุทธเจ้านั้นก็มีพระเจ้าพระองค์หนึ่งซึ่งประเสริฐกว่าสัตว์โลกทรงพระนามว่า นารทะหาผู้เสมอมิได้หาผู้เปรียบมิได้ได้เกิดขึ้นในโลกพระนารทพุทธเจ้าเป็นโอรสองค์ใหญ่ของพระเจ้าจักรพรรดิ พระองค์ได้ทรงเปลื้องเครื่องประดับอันสำเร็จแล้วด้วยแก้วมุกดาแก้วมณีออกแล้วได้ทรงเสด็จไปสู่พระราชอุทยาน ที่พระราชอุทยานนั้นมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งพระองค์พระบรมโพธิสัตว์เจ้านั้นได้ประทับที่ภายต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นมีชื่อว่ามหาโสนพฤกษ์ พระปีชาญาณอันประเสริฐอันหาที่สุดมิได้ เปรียบด้วยเพชรก็ได้เกิดขึ้นแก่พระองค์ในที่นั่นพระองค์ได้ทรงพิจารณาสังขารทั้งหลายโดยละเอียดทุกประการพระองค์ได้ทรงละกิเลสทั้งปวงสำเร็จพระโพธิญาณและพุทธญาณ14ประการครั้นพระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้ทรงประกาศธรรมจักรมีผู้สำเร็จธรรมครั้งแรกถึงแสนโกฏ ในคราวที่พระองค์ทรมานพญานาคอันมีชื่อว่ามหาโสนะนั้นพระองค์ ได้ทรงกระทำปาฏิหาริย์ให้ปรากฏแก่โลกในคราวนั้นได้มีผู้ได้บรรลุธรรมในการฟังธรรมของพระองค์ถึง 90,000 โกฏ ในคราวที่ พระองค์ทรงสอนพระโอรสของพระองค์ ได้มีผู้บรรลุธรรม เป็นครั้งที่3ถึง 80,000 โกฏสาวกสันนิบาตของพระนารทพุทธเจ้านั้นมีอยู่3คราวคราวแรกมีพระอรหันต์ประชุมกัน100,000 โกฏเวลาที่พระองค์ได้ทรงแสดงพระธรรมคุณ ได้มีพระอรหันต์มาประชุมกัน 90,000 โกฏในเวลาที่พญานาคชื่อ เอโรจนะ ได้ถวายทานแก่พระองค์ได้มีพระอรหันต์มาประชุมกัน8 ล้านองค์ในคราวนั้นเราตถาคตได้เป็นดาบสผู้ชำนาญในอภิญญาห้าได้ถวายอาหารแก่ภิกษุสงฆ์มีองค์พระพุทธเจ้าเป็นประธาน แล้วได้บูชาด้วยจันแดงพระนารทพุทธเจ้านั้นได้ทรงพยากรณ์เราตถาคตไว้ว่าในการอันนับไม่ได้ข้างหน้านี้ฤาษีนี้จะได้เป็นพระพุทธเจ้าจักออกบรรพชาจากกรุงกบิลพัส จักทรงบำเพ็ญเพียรทุกกิริยาแล้วจักได้นั่งที่โคนไม้อชปรนิโคตทรงรับประเคนข้าวปายาตในที่นั้นแล้วไปที่แม่น้ำเนรัญชรา ได้ฉันข้าวปายาตที่ริมแม่น้ำเนรัญชราแล้วจักไปที่โคนไม้โพธิ์ตามทางอันประเสริฐที่บารมีตกแต่งไว้ ครั้นไปถึงที่นั่นแล้วจักทำประทักษิณต้นโพแล้วจักได้เป็นพุทธเจ้าที่ โคนต้นโพอันมีนามว่าอัสสถะ พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นจักมีพระชน นีมารดาทรงพระนามว่าพระนางมายาจักมีพระชนกบิดา ทรงพระนามว่าพระเจ้าสุทโธทนะจักเป็นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระโคดมจักมีอัครสาวกชื่อว่าโกริตะและอุปติสสะมีผู้หาอาสวะไม่ได้ผู้ปราศจากราคะผู้มีจิตสงบตั้งมั่นจักมีภิกษุผู้ปฏิบัติเป็นนิจชื่อว่าอานนท์จักมีอัครสาวิกาชื่อว่า เขมาและอุบลวรรณาซึ่งหาอาสวะไม่ได้ซึ่งปราศจากราคะเป็นผู้มีจิตสงบตั้งมั่นจะ มีไม้ที่ตรัสรู้ชื่อว่าอาสถะจักมีอัครอุปถากชื่อว่าจิตตะและหัตถอารวกะ จักมีอัครอุปถายิกาชื่อว่านางนันทมาตาและนางอุตราจักมีพระชนมายุ อย่างสูงเพียง100 ปีดังนี้เทพเจ้าทั้งหลายได้ฟังคำของพระนารทพุทธเจ้าซึ่งหาอาสวะไม่ได้ซึ่งไม่มีผู้เสมอเหมือนดังนี้ก็มีใจร่าเริง ยินดีว่าฤาษีนี้เป็นพืชเป็นหน่อของพระพุทธเจ้าเทพดามนุษย์ในหมื่นจักรวาลได้พากันโห่ร้องตบมือร่าเริง ประนมมือพร้อมกับกล่าวขึ้นว่าถ้าข้าพเจ้าทั้งหลายจะพลาดจากศาสนาของพระโลกนาถเจ้าองค์นี้ ก็จะได้พบฤาษีในอนาคตการคนทั้งหลายที่จะข้ามน้ำเวลาพลาดท่าตรงก็ขอให้ได้ ข้ามท่าล่างฉันใดถ้าเราทั้งปวงพลาดจากพระเจ้าองค์นี้แล้วก็จะได้พบฤาษีในอนาคตการนั้นเราตถาคตได้ฟังธรรมอันนี้แล้วก็มีใจร่าเริงตั้งใจบำเพ็ญทศบารมีให้ยิ่งขึ้นไปพระนครที่เกิดของพระนารทพุทธเจ้านั้นชื่อว่าธัญวดีพระพุทธบิดาของพระองค์ ทรงพระนามว่าพระเจ้าสุเทพพระมารดาของพระองค์ทรงพระนามว่าพระนางอโนมา พระองค์ได้ครองฆราวาสอยู่ 90,000 ปีที่ปราสาททั้งสามอันมีนามว่าชิตปราสาทและวิชิตปราสาทอภิธรรมปราสาทพระองค์มีพระสนมเนตรนารีอยู่ 38,000 นาง มีพระอัครเหสีทรงพระนามว่าพระนาง วิชิตเสนามีพระราชโอรสทรงพระนามว่านันทุตระ เวลาพระองค์ทรงเห็นนิมิตทั้งสี่ก็ได้ออกเสด็จบรรพชาด้วย การทรงดำเนินไป ได้ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่7 วันก็ได้เป็นพระพุทธเจ้าเวลาพระองค์ได้รับคำอาราธนาของพรหมแล้วก็ทรงแสดงพระธรรมจักรที่ทะนันชัยอุทยานพระองค์มีอัครสาวกชื่อ ภัททสาระและชิตมานิต ชิตมิตร มีภิกษุผู้ปฏิบัติเป็นนิจชื่อว่าวาเสถะมีอัครสาวิกาชื่อว่าอุตราและภักขุณี มีไม้สีมหาโพธิ์ชื่อว่ามหาโสนะมีอัครอุปถากชื่อว่าอุตรินและวสะมี อัครอุปถายิกาชื่อว่า อินทอุลีและคันธีมีพระวรกายสูงได้88 ศอกมีพระรัศมีแผ่ออกไปตลอดหมื่นโลกธาตุส่วนพระรัศมีประจำกายนั้นแผ่ออกไปได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเป็นนิจตลอดชั่ว1 โยชน์ในที่1 โยชน์โดยรอบนั้นไม่มีใครต้องจุด ใต้ตามไฟเพราะสว่างไสวไปด้วยพระรัศมีพระพุทธเจ้าเป็นนิจพระพุทธเจ้ามีพระชนชีวิตอยู่ 90,000 ปี เมื่อมีพระชนชีวิตอยู่นั้นได้ทรงโปรดเทพพยดาและมนุษย์เป็นอันมากให้ข้ามโลกสงสารท้องฟ้าอันประดับด้วยหมู่ดาวย่อมดูงดงามชั้นใดศาสนาของพระนารทพุทธเจ้าก็ดูงดงาม ด้วยพระอรหันต์ทั้งนั้น ครั้นพระนารทพุทธเจ้าทรงทำสะพานคือธรรมะไว้ให้มั่นสำหรับผู้ปฏิบัติตามนอกจากพวกที่กล่าวมาแล้วนั้นได้ไต่เต้าข้าม สงสารสาครแล้วพระองค์ก็ปรินิพพานไปพระองค์กับภิกษุสงฆ์ซึ่งสิ้นอาสวะแล้วนั้นต่างก็ได้ ปรินิพพานไปสิ้น เพราะสังขารทั้งปวงเป็นของไม่คงที่พระมหามุนีพุทธเจ้าพระองค์นั้นได้เสด็จดับขันธปรินิพพานที่ สุทัศนบุรี พระสถูปที่บรรจุพระธาตุของพระองค์นั้นสูงได้4 โยชน์สิ้นเนื้อความในพระบาลี เพียงเท่านี้เป็นต่อไปนี้เป็นเนื้อความจากอรรถกถาคัมภีร์มธุรัตวิราสินีพระนารทพุทธเจ้าเป็นพระโอรสของพระเจ้าวิชิตวีสุเทพวันที่ขนานนามของพระองค์นั้นได้มีเครื่องนุ่งห่มและเครื่องใช้ไม้สอยตกลงจากอากาศลงมาเต็มพื้นชมพู ทวีป พระองค์ได้ทรงพระนามว่านารทราชกุมารเมื่อทรงเจริญขึ้นได้ 9,000 ปีครองราชสมบัติในกรุงธัญบุรี มีพระอัครมเหสีและพระโอรสดังแสดงมาเวลาที่พระองค์เสด็จออกบรรพชานั้นได้เสด็จออกจากพระนครพร้อมด้วยเสนานิกร100,000 ไปทรงบรรพชาในพระราชอุทยานส่วนพระเกศาของพระองค์นั้นพระอินทร์ได้ทรงรับขึ้นไปบรรจุไว้ในเจดีย์อันสูง3 โยชน์ในดาวดึงส์สวรรค์ราชบริวารเสด็จตาม100,000ก็บรรพชาด้วยกันทั้งสิ้นพอถึงวันเพ็ญเดือน6นอพระบรมนายกนั่นก็ได้ทรงฉันมัทุปายาตของนาง วิชิเสนาราชเทวีแล้วประทับกลางวันอยู่ภายใต้ไม้ต้นหนึ่งจนถึงเวลาเย็นก็ได้ออกจากที่นั่นไปโคนไม้มหาโสนโพธิพฤกษ์แล้วได้ตรัสรู้ในที่นั่นเมื่อได้ตรัสรู้แล้วคำอาราธนาของภูมิแล้วก็ได้ทรงยกพระธรรมจักรขึ้นประกาศแก่ภิกษุแสนองค์ ให้ภิกษุแสนองค์นั้นได้สำเร็จพระอรหันต์จัดว่าเป็นการบรรลุธรรมครั้งแรกในศาสนาของพระองค์ครั้งที่สองนั้นพระองค์ได้เสด็จไปทรงทรมานพญานาคอันชื่อว่าโทนนาคราช ให้พ่ายแพ้ แล้วก็ทรงแสดงธรรมทำให้เทพดามนุษย์ในที่นั่นบรรลุมรรคผลนิพพาน มีประมาณ10,000 โกฏครั้งที่สามพระองค์โปรดประทานพุทธโอวาทสั่งสอน พระนันทุตราชกุมาร ซึ่งเป็นโอรสของพระองค์ก็ได้บรรลุธรรมในคราวนั้น ถึง 30,000 โกฏมีผู้บรรลุธรรม มาพิสมัยในคราวนั้นถึง 30,000 โกฏต่อมาภายหลังพราหมณ์หนุ่มสองคนชื่อว่า ภัสสาละและวิชิตะ มิตะซึ่งเป็นสหายกันพากันไปเฝ้าพระองค์ก็ได้แสดงธรรมโปรดพราหมณ์ทั้งสองพร้อมบริวารก็พากันมาบรรพชาได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์สิ้นด้วยกันในคราวนั้นพระนารทพุทธเจ้าก็ได้แสดงปาติโมกข์อุเทศในท่ามกลางพระอรหันต์แสนโกฏเป็นอันว่าเรียกว่าประชุมสันนิบาตครั้งแรกต่อมาภายหลังพระนารทพุทธเจ้าได้แสดงพุทธคุณพร้อมด้วยประวัติของพระพุทธเจ้าเริ่มตั้งแต่ทรงตั้งความปรารถนาในท่ามกลางพระประยุรญาต และพระอรหันต์ 90,000 โกฏคราวนั้นชื่อว่าทุติยสันนิบาตครั้งที่สองต่อมาภายหลัง ครั้งองค์พระองค์ทรงทรมานพญานาคโทนราคราชให้สิ้นฤทธิ์สิ้นเดชได้แล้วพญาโทนราคราชได้นิริตมณฑลแก้วเจ็ดประการในสถานที่สามคาวุธริมฝั่งแม่น้ำคงคานิมนต์พระศาสดากับทั้งพระริยสงฆ์ให้นั่งแล้วชักชวนคนทั้งหลายพร้อมกับพวกนาค ให้ฟ้อนลำถวาย ทั้งได้ถวายมหาทานด้วยความเคารพเลื่อมใสในคราวนั้นพระนารถพุทธเจ้าได้ทรงแสดงอนุโมทนามีผู้ได้บรรพชาเป็นอิหิขุเป็นอันมากแล้วพระองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าก็แสดงปาติโมกข์อุเทศขึ้นในท่ามกลางพระอรหันต์ 90,000 โกฏคราวนั้นเรียกว่าตยสันนิบาตสามคำลบ ส่วนครั้งต่อไปก็คือธรรมที่กล่าวถึงพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายซึ่งบวชเป็นฤาษีแสดงมาและข้อความอื่นๆก็เกี่ยวกับพระมหามุนีนารถพุทธเจ้า หาต้นเขาในบาลีเพราะฉะนั้นจึงเป็นว่าจบเรื่องพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่านารทะเพียงเท่านี้ นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะโมสัพพัญญุตยานะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง อิทังปุญญพรังอุทิสะสัพพสัตตานังภวันตุเต